ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วกำลังเจอกับปัญหาไปต่อไม่ได้ ชวนคนไม่ได้ ไม่มีรายชื่อ ไม่มีรายได้ แล้วก็อยากเลิก หยุดความคิดนั้นค่ะ วันนี้ดิฉันได้พบเคล็ดวิชาที่จะทำให้ผู้คนนั้นไม่ปฏิเสธท่านอีกเลย สวัสดีค่ะ ดิฉันโค้ชพร ผู้เชี่ยวชาญการสร้างธุรกิจออนไลน์ที่มีระบบแห่งความสำเร็จ ที่จะช่วยให้นักธุรกิจออนไลน์ทุกคนรวมถึงนักธุรกิจเครือข่าย สามารถสร้างรายชื่อสร้างรายได้ และก็ทีมงานใหม่ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียว ปัจจุบันดิฉันยังคงเป็นเจ้าของกิจการค้าปลีกค้าส่งเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ ดิฉันมีโอกาสได้เข้าไปทำธุรกิจเครือข่าย แล้วก็เจอปัญหาเหมือนกับทุกท่านเลยค่ะ ดิฉันชวนคนเยอะมาก แล้วก็โดนปฏิเสธ อับอายมาก เสียเงินเสียเวลา แล้วก็อยากเลิกค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งได้มาเจอเคล็ดวิชาการตลาดดึงดูด ที่แก้ปัญหาได้ทุกอย่างในธุรกิจเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้น จะต้องเริ่มตรงไหนจึงจะถูกต้อง ถ้าใครก็ตามที่ไม่มีพื้นฐานที่แน่นพอเนี่ย โอกาสที่ธุรกิจจะล้มคืนลงมาเนี่ยเป็นไปได้มากเลยทีเดียว เหมือนเราติดกระดุมเม็ดแรก ถ้าเม็ดแรกติดผิด เม็ดต่อไปก็ผิด ท่านว่าจริงไหมคะ แล้วกลยุทธ์อะไรล่ะที่จะสร้างผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วและก็มากกว่าเดิม ในวงการธุรกิจเครือข่าย ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ทำงานแบบเดิมๆเก่งมาก มันมีประสิทธิภาพจริงเหรอ หรือมันมีอะไรที่สำคัญมากกว่า และท่านรู้ไหมคะว่าในวงการธุรกิจเครือข่ายเขาขายอะไร เพราะถ้าท่านโฟกัสผิด โอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จเป็นไปได้ยากมาก แต่ถ้าท่านรู้และโฟกัสอย่างนั้นอย่างเดียว โอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว มันมีมากเลยทีเดียว และโอกาสสร้างผลลัพธ์ก็มีมากด้วยเช่นกัน ท่านจะได้เรียนรู้ว่าการเป็นมนุษย์แม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาเนี่ย มันต้องเป็นคนแบบไหน และสำคัญอีกอย่างหนึ่งต้องบอกสำคัญมากๆเลย การสร้างกระแสเงินสด ที่มันจะทำให้ท่านมีเวลามากพอในการสร้างธุรกิจจนกระทั่งมันเริ่มเกิดผลลัพธ์เนี่ย ขั้นตอนมันต้องทำอย่างไร และการที่ท่านจะขยายธุรกิจหรือสร้างทีมด้วยระบบให้สำเร็จน่ะ ต้องทำอย่างไร ท่านรู้ไหมคะว่าดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานด้านการตลาดออนไลน์ใดๆมาก่อนเลยค่ะ แต่หลังจากที่ดิฉันได้เรียนรู้และลงมือทำทีละขั้นทีละตอนจากที่บ้าน ดิฉันก็ไม่โดนปฏิเสธให้อับอายอีกเลย ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองและไปต่อ เพื่อให้ถึงเป้าหมายที่ท่านต้องการแล้วเราก็ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับการตลาดดึงดูด ที่จะทำให้ผู้คนนั้นเข้ามาหาท่านมาขอซื้อสินค้ากับท่าน ขอทำธุรกิจกับท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องถูกปฏิเสธให้อับอายอีกเลย อย่าลืมนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ